นั่นๆ เขาไปหาเพื่อนฝูงเขาแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่เลย ดู เรามาคุยกันดีๆ ไปให้กี่หรอ มา ทุกคนผม แน่ชัวร์ฮะ อุ้ย เขาหนีเว้ยทุกคน เราจะจับตัวมัน มันหนีเว้ย มันกำลังไปหาเพื่อนฝูงว่ะ เดี๋ยว มีไหม เขาไปหาเพื่อนฝูงเขานะทุกคน นู่นนะ ผมกลัวจะไปทำร้ายครอบครัวของผมหรือว่า ผมมาอาบน้ำอยู่ข้างล่างนู่นสุดนะ แม่น้ำแห่งตะนาวศรีเนี่ย ยอดห้วยนะ เดี๋ยวเนี่ย นู่น เขาน่าจะรวมตัวกันได้เลยนะ เฮ้ย เรามาดีเด้อ ทุกคน มันเป็นห้วยนะบริเวณเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผีครับผม ซึ่งในช่วงเวลานี้ผมพาพวกหลานๆ หรือว่าลูกเมียหรือว่าญาติพี่น้องนะมาเล่นน้ำแห่งตะนาวศรี ซึ่งมันติดกับฝั่งนี่เลยฝั่ง แต่ว่าเขาบอกว่ามีพวกคนป่ามากมายนะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านี่เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าแม่น้ำแห่งตะนาวศรีเนี่ยทำไมน้ำถึงแห้งเนี่ย แล้วก็เสียงฝั่งนู้นนะ ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไร น่าจะเป็นพวกมนุษย์ป่าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ นาวศรีนะ เขาบอกว่าจะมีซึ่งคนป่าหรือว่า ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นคนป่าหรือว่าลูกหลานเขาเยอะมากมายนะ แต่ว่าเขาจะไม่มาถ่ายนะ แต่ว่าผมคือว่ามาอาบน้ำแล้วได้ยินเสียง สิ่งที่ไม่น่าคิดนะ ทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ยินเมื่อกี้เสียงบริเวณนี้นะ แล้วก็ได้ยินเสียงนู่นเลยนะ ทุกคนไม่รู้ว่าเสียงลิงหรือเปล่าไม่รู้นะ ในเมื่อผมมาเล่นน้ำยอดห้วยตะนาวศรีแล้วก็ผมได้ยินเสียงอย่างนี้ ทุกคนแล้วก็มีเชือก อุ้ย อุ้ย ทุกคน อุ้ย อุ้ย เนี่ย เฮ้ย มันได้เหรอ ทุกคน นี่เลย เจอแล้ว ทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นลูกคนป่าหรือว่าอะไรนะดู ผมยาวนะ ผมว่าจะมีแล้วก็เชือกอะไรไม่รู้ที่ อุ้ย อุ้ย ผมมาดีนะครับผม เย้กีเหรอ อุ้ย หมาก้อนหินเฟียงไว้ทุกคน ทุกคนจะมานู่นนู่นนู่น ทุกคนนู่น นู่นนู่น นู่นนู่นเขาถือไม้ด้วยนะทุกคน นู่นเลย คนน่าจะมีกัน หรือว่าเราจะมารบกวนเขาหรือเปล่านะนี่ นี่นี่ นะทวนเจอกันไหม แล้วก็จะอยู่ฝั่งนู้นอีกโคนหนึ่ง ละมาดีเด้อ ทุกคน นี่นะทุกคน เขาเรียกว่าชุมชนของ คนป่านะทุกคนนี่ นี่นะ ทุกคนเจอกันไหม เนี่ย เขามองหน้าผมใหญ่เลยนะ ซึ่งมันเป็นสลับของผมนี่คือว่าผมไม่เจอเหตุการณ์นี้แต่ว่าชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะ นี่ แล้วก็ดังโน้น น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ผมจะไม่ให้ ยูทูบเบอร์มาถ่ายนะผมจะมาถ่ายให้เห็นคนเดียวเพราะว่ากลัวว่าจะมารบกวนเขา นี่นะทุกคน นี่ เรามาดินะทุกคนแล้วก็นู่นเลยนะเสียงร้องบริเวณนู้นน่าจะมีเยอะเหมือนกันแล้วก็นู่นเลย ทุกคน นู่น นะ ทุกคน นะ ทุกคนเจอไหม นู่นนู่นนู่น นู่นนะทุกคนเห็นหรือเปล่า แล้วก็นี่เลยนะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นลูกหลานของพวก ไอ้ นู่นนู่น เจอ แล้วก็นู่นเลยนะ นู่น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  เขาหลอกล่อแล้วทุกคน นั่นนั่นนั่นทวนจะไหมนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นขับไปหาเพื่อนเพื่อนฝูงเขาแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่เลย ดู เรามาคุยกันดีๆไปให้กี่หรอ มา ฮะ คนผม เนี่ยชั่วฮะ อุ้ยเขาหนีไว้ทุกคนเราจะจับตัวมันมันหนีไว้ มันกำลังไปหาเพื่อนฝูงว่ะ เดี๋ยว มีไหม ขับไปหาเพื่อนฝูงเขานะทุกคน นู่นนะ ผมกลัวจะไปทำร้ายครอบครัวของผมหรือว่า ผมมาอาบน้ำอยู่ข้างล่างนู่นสุดนะแม่น้ำแห่งตะนาวศรีเนี่ยจอนห้วยนะตอนนี้ นู่น เขาน่าจะรวมตัวกันได้เลยนะ เฮ้ย เรามาดีเด้อ ทุกคนมันเป็นห้วยนะบริเวณเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ผมก็พา กะว่า จะไม่มาถ่ายอย่างโน้นอย่างนี้ให้พีเอสซีเห็นนะแต่ว่าผมมาเที่ยวแล้วก็ได้ยินเสียงอย่างนั้นผมก็เลย ได้โอกาสลองมาถ่ายดูว่า คนป่า แต่ผมไม่รู้ว่าคนป่าหรือว่าแต่ผมดูจากทรงแล้วน่าจะ เหมือนกับคนป่านะแต่ว่าเสื้อผ้ากางเกงเนี่ย เหมือนกับ กางเกงที่เคย เงียบเลยนะทุกคน อู้ นะ ทางบริเวณ ป่าลึก ป่ามันลึกนะทุกคน ทางอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไงทุกคน น่าจะเป็นคนป่าโอ้ยนู่นเลย แล้วก็นี่คนหนึ่งนะทุกคน ทุกคน ทุกคนเจอกันไหมโน่นเลยนะ พอมันเป็นที่ตรงนี้คือว่า ชาวบ้านเขาจะ ไม่มาเด็ดขาดนะ ซึ่งผมมานี่ ทุกคนเจอไหมนั่น ทุกคน แต่ว่า ทุกคนจะ ไปจ้องไปดู เรามาดีนะ อุ้ย มาไม้เล็กดีแล้วเว้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเรามาดีเย้เฮ้กีหรอ เย้กีหรอ ทุกคนข่าวไม้ไล่ดีนะ ดู เขาน่าจะมี อุ้ยเสียงอะไร เอาอย่างนี้ทุกคน แต่ว่านู่น โอกาสหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะช่วงนี้ผมพาลูกเมียแล้วก็ญาติพี่น้องมาเล่นน้ำนะทุกคนแต่ว่าผมอาจจะ ไม่ถ่ายให้เห็นนะเพราะเขาจะมาทำร้ายผมนะแต่ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวแต่ว่าผมยังห่วงทาง ลูกเมียผมแล้วก็ญาติพี่น้องนะทุกคน นี่นะ เราต้องรีบกลับก่อน นี่นะทุกคน ไป เมื่อกี้ไปเจอมนุษย์ป่ะกลับกันยัง ไปเร็ว ทุกคนไอ้นี่ผมจะให้ญาติพี่น้องผมรีบเก็บเสื้อผ้าก่อนเลยนะเพราะเรามาแม่น้ำเห็นตะนาวศรีไปเร็ว ทุกคน เพราะเนี่ย
ไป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 
เพราะมันอันตรายมากทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะผมต้องพาพ่อหลานกลับไปเพราะเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยนะเขาไล่ตีผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผีด้วยครับผมสวัสดีครับ